สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งการทำงานของ จิบจิบหนึ่งครับ ทีมงานอุบลอิสระซาวด์นะครับ ครับ
อันต้องการ
เล่นกลางเว็นครับ เล่นกลางเว็นมื้ออื่นครับผม นะครับ หลังจากโควิด มาโดนเติบบ่ค่อยได้ออกงานเลยครับ เดือนละเทื่อครับ เดือนละงานครับ เนี่ย ครับก็ส่ำคนว้อยครับนี่เพิ่นก็ เดือนละเทื่อคือกันอาบน้ำก็ได้ช่วงนี้มันหนาวเพิ่นว่าประหยัดน้ำ
แม่น
เดือนนี้ท่านได้อาบอยู่ เอ้าเพิ่นเฮ็ดเกิดเขาเฮ็ดตรงวะ
ครับ อ่า
มาทานแล้วเว้ย
ครับ
มึงแม่เฮ็ดอ่ะมึงแม่
จานเตี้ยครับ จานเตี้ยครับป๋าชัยทางนี้ครับผมโอ้เพิ่นเริ่มขึ้น ผาม่านอยู่ครับ นี่เพิ่นคน ชั้นสูงนี่ครับนี่คนชั้นสูงครับนี่ป๋าชัยเลาคนชั้นสูงครับนี่ ครับนี่บ่ได้ว่าจบต่ำๆนี่ครับจบสูงเติบอยู่เด้อครับนี่เด้อ
ตกลงมาแห้งสูงแห้ง แจ๋ว
อ๋อแก้ว โอ้แก้วเลยว่ะป๋า
แจ๋ว
โอ้ยเจ้าเฮ็ดจั่งใดเจ้าเบิ่งทางนี้นี่มันหยัง
เฮ็ดแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยข่อยก็มัดไว้ข่อยบ่ทันได้นั้น
เออ จานยาเรากับมันเป็นคนต่ำสั่นต่ำปานใดครับแล้วมันเป็นคนสั่นสูงอยู่ครับนี่
เราบ่เฮ็ดจังเม็ดเว้ย
เอา เยี่ยมยามพี่น้องเนี่ย
โอ้ยก็เบิ่งอยู่
จานยาครับทีมงาน สรายุทธซาวครับผมเปิดมาซอย ครับเปิดมาซอยทีมงานจิบจิบหนึ่งครับ โอ้
นี่ข้างหน้า เอ้ยเยี่ยมฮอดเฮือนอยู่บ่บ่าว
ฮะ
ไปเยี่ยมครับ
เยี่ยมยาม
น้ำฮอดคิงบ่เลยข่อย
เยี่ยมยามถามข่าว
ซ้ำคิงว่าอยู่
เออ เออ
ซ้ำคิงว่า
ครับ
เยี่ยมยามทำข่าวอยู่แล้ว
ส่วน มาแตลูกน้องเพิ่นครับนี่มาแต่คอนฟอยเพิ่นครับ ส่วนหัวหน้าเพิ่นมื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะครับเพิ่นจั่งสิมา เออ ผมก็นำมา ถ่ายวิดีโอซื่อๆดอกผมก็ได้ เออ โพู้น
คือฮอดเมีย
เออ <laughs> ครับ ฝากพี่น้องติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับผมในคลิปนี้ด้วยครับเด้อ เดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่ยอมนอนครับนี่นกเขาครับบ่แม่นนกเจ้าครับนกเขา นี่โดยเฉพาะจานยาครับตอนนี้คิดฮอดเมียแฮงแฮงว่าซั่นแล้วว่า เออ
เห็นคือฮอดลิ้นกบ
อัน กลางวิเที่ยวนี่พาไปหาดินโกนี่ว่าซั่นบ่ได้ดอกครับมันดึกแล้วครับบ่มีไผอยู่ครับ ดึกนะ
มาคักแต่เปล่า
ตี 1ตี 2นะครับบ่มีไผให้ดอกครับช่วงนี้ครับ ย้านโควิด อ๋อ ครับ นี่
มันคืออันนี้บ่ได้เปล่ามันคืออันนี้ก็หิวเขา
ฮะ
มันคือกันนี่ก็หิวเขา
เป็นจั่งใด
มันก็สั่นบับๆเขาเลย
โอ้หิวนั่นบ่โอ้สั่นบับๆครับ
เออ
โอ้
อุ้ยมันค่าสายไฟได้นี่ข้างนอกสิเอาสีแรมๆขึ้นมา
คักหลาย อืม เออ ครับโอ้
ค่าสายไฟ
รถแห่อีแลมพี่
ครับ
ท่านว่าแห่อีแหลมไหม
โอ้
เอามือลิงมานะบ้าง
ข้าสายไฟ
จ้าจ้าเอามือลิงมาเนี่ย
อืม
เอาเล็กไหมเล็กนี่จะขอเลย
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เพิ่นจั่งใดแล้วนี่ครับนี่
เอาสองอันก็พอ
พู้นครับผู้เพิ่นก็บ่แม่นธรรมดาครับชั้นสูงคือกันนั่นน่ะเพิ่นนั่นน่ะไอ้เตี้ยน่ะ
โอ้จะงามหรือเปล่า
แนมเห็นเลาเลยเออตีสองเลย
ที่สองแล้ว
ตีสองก็ยังมันไล่สดเสยไปอยู่นี่
ที่สองแล้วเนาะ
บ่ถ่ายวิดีโอซื่อ
บ่ตีหนึ่ง เฉยๆบ่
มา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 
เบิ่งเฉย
มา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 นะพี่
เออ เบิ่งครับสถานที่แบบอบอุ่นแรงครับนี่ บ่จักสิไปไสมาไสดอกครับ <laughs> เออ
ไปหมด
เออ นี่ โอ้ ครับ หวัดดีพี่น้องป้องปายเด้อครับเด้อ เอออันเป็นที่รักยิ่งครับผม เออ
ผู้นอนอยู่หันก็ขอให้ลุก
ครับ ฉายาว่าจั่งใดเกาะครับ
ฮะ
ฉายาว่าจั่งใดเกาะ
ลิ้นโกบบ่
<laughs> ฉายาลิ้นโก
สองอันก็พอตัว
ส้มไปลอย
เดี๋ยวใส่ทั้งพี่ล่ะใส่ทั้งพี่ล่ะ
สองอันสองอัน ใส่สุดๆผมเอง
บ่นี่ใส่นี่
ส้มไปลอยส้มไปลอย นี่ก็เอานี่เอาอยู่ตัวของนี่นี่ก็ได้ตัว
เออตาราง
เออ
สมจรวย
เออมันก็
สมจรวย
แจ๋วโลดแหล้วพู้น โอ้ไอ้เตี้ยผู้หาหนูหมานครับผมนี่
มาหาหนูจังเทื่อเลยน่ะ
ฮะ
มันมาหาหนู
ฮ้วยหาหยังซั้น
เขามันหาหนูได้เมียแล้ว
โอ้ <laughs>
ทีมงานบ่กินหนู
ทีมงานกินหยังน้อ
กินแต่หู
กินแต่หูมัน
โอ้
ว่านี่กินแต่หู
อืม
หนูบ่กิน
มื้อนี้แบบน่ารักๆครับผมชั้นเดียวน่ารักๆครับติมิติมิครับตะมุตะมิ เป็นจั่งใดครับมื้อนี้ครับสถานที่เป็นจั่งใดครับอาจารย์
โอ้ยอึดอัดหลาย
<laughs>
หาที่เป็นหมอครับสำหรับ
นี่นี่ครับผู้
มันจะอบอุ่นให้
กำกับคนไม่ใช่คนครับนี่ครับนี่เออ
โอ้
ผู้กำกับคนไม่ใช่คน
เราแล้วผมจะวนเรื่องที่
เออ คักหลาย
แล้วเบา ที่ภาคซีหรือเปล่า
ฮะ
เอาภาค
ภาคสี่บ่คนไม่ใช่คนบ่เออคนบ่
คนไม่ใช่คน
มันไม่ใช่คนหรอก
ใช่คนภาคสี่
ผู้กำกับเลยผู้เขียนบทที่เทิงแต่มันกล่องสิ
คนไม่ใช่คนสอง
อืมจักสิว่าจั่งใดแล้วเนาะ เอ้า
นำแสดงโดย
อืม
ที่งานข่าวขวาบครับ
ไปลงบ่อได้ปลาหลายบ่
วัด ว่าไฟตกไว้พัง
ครับ ถามป๋าเรากัน เอาป๋าเฮ็ดจั่งซี้บ่ป๋า มันคือมันก็มันสิบ่บังอั่นตู้เสียงกลางบ่ ฮะ
บังเลย
<laughs> โอ้ ครับ
สูงกว่า
ครับป๋าเป็นจั่งใดครับงานนี้ครับกินหมูอยู่บ่ครับ
ไป
<laughs> หมูคักติ
ไป
เอาฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมจะนอนแล้วทิกมาก็สิแล้วล่ะครับนี่
พอแล้วทีมงาน
ฮะ
คิดแต่แค่ว่านะสิแล้ว
<laughs> โอ้ ทีมงานโอ้ยคักหลายเนาะโอ้ยมาใส่ร้ายป้ายสีแท้เนาะโอ้